สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้ผมพามาเที่ยวนะครับที่ที่ไหนพี่หยาม
ดี เอ็น เอ
DNA Resort นะครับที่นี่เป็นที่ไหนพี่
ปากช่อง
ปากที่ DNA นะครับ จะเป็นบ้านทรงแคปซูลนะครับ อ่าเหมือนดาวนาแม็กเลย <laughs> วันนี้เราจะนอนนะครับกันที่นี่นะเดี๋ยวจะพา
ข้างหลังเป็นเขา ข้างหลังเป็นเขา
เพื่อนๆนะครับขึ้นไปดูที่บริเวณนะครับของอ่า DNA Resort ใช่ไหมใช่ DNA Resort หรือไม่
ดี เอ็น เอ รีสอร์ท
อ่า ดี เอ็น เอ อ่า DNA นะครับรีสอร์ทอ่าเขาใหญ่นะครับ ที่พัก สุดสวยอลังการสุดน่าเที่ยวน่าชมนะครับ เป็นรูปทรง
ข้างหลังเป็นข้างหลังเป็นด้านหลังเป็นเขา
อ่าด้านหลังเป็นภูเขาสูงมีหอชมดาวด้วยนะพี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันพี่สวยขนาดไหนมาตามผมมาครับ เข้าไปดูเลย อ่าซุปเปอร์โอโซนรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทสุขภาพนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ บริเวณด้านในกันนะครับ ว้าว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  สุดยอดครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินชมบริเวณรอบๆนะ อ่า ที่เห็นเป็นกลมๆกลมๆนะครับ ก็จะเป็นที่พักนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปดู อ่า แล้วก็เดินดูนะครับรอบๆบริเวณนี้กันด้านในครับ มีหอดูดาวด้วยนะครับนะ ตรง อ่าน่าจะเป็นสระน้ำนะครับนะที่ที่ที่ผมเห็นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ น่าจะเป็นสระน้ำนะ แต่ผมมองดูแล้วเหมือนจะไม่มีน้ำนะครับ ถ้าเป็น อ่าเวลาปกติน่าจะมีสระน้ำให้เล่นนะครับ ที่บริเวณสระน้ำด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับที่ชั้นสองกันนะครับ ดูชมวิวบรรยากาศที่ อ่าด้านบนชั้นสองครับก็เป็นบรรยากาศอ่าชั้นที่สองนะครับของ DNA ซุปเปอร์โอโซนนะครับรีสอร์ท เขาใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานนะครับ นั่งเล่นชิลๆบรรยากาศ รับลมนะครับยามเย็นนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็คือยังนะครับยังไม่เปิดเต็มรูปแบบนะครับ รออีกสักพักหนึ่งนะครับ ที่นี่จะเปิดเต็มรูปแบบให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ได้ มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ วันนี้ผมก็มา รีวิวนะครับเป็นเบื้องต้นนั่นเองนะครับก็จะมีห้องพักโหเยอะมากนะครับมากันเป็นกลุ่มใหญ่ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องพักนะครับว่า สวยงามแค่ไหนนะครับด้านในเด็ดแน่นอนนะครับไปไปดูกัน ที่เพื่อนๆเห็นนะครับวงกลม <laughs> นั่นเป็นห้องพักนะ เป็นห้องพักนะครับนะ ห้องพักรูปทรงแคปซูลนะครับเนาะ อืม เขาท่าดิไอเดียดีห้องพักเยอะนะ ห้องพักเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ ห้องพักเพียบเลยนะครับนะแล้วก็โอ้โห วิว ภูเขาด้านนี้สวยงามมากเลยนะครับนะ ช่วงนี้ก็คงจะยังนะครับไม่คึกคืนเท่าไหร่เพราะว่ายังนะครับมีสถานการณ์ของโควิดอยู่นะแต่ว่าก็ยังพอมีนะครับเพื่อนๆเข้ามาพักผ่อน มาเที่ยวมาอะไรกันนะครับก็เพิ่งจะเริ่มเปิดนะครับก็ อยากเที่ยวอยากพักอยากมาก็ ติดต่อมาได้นะครับที่ DNA นะครับ โอโซนรีสอร์ทเขาใหญ่นะเบิร์ดก็ได้ลงไปนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วที่ต้นคลิปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันต่อเลยนะครับไป เห็นไหมครับ เหมือนเราอยู่ที่ต่างดาวอะไรประมาณนี้นะ <laughs> อ่านี่ครับนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับด้านหน้าของอ่า DNA รีสอร์ท นะครับนะสวยนะครับขึ้นมาอยู่บนอ่าชั้นสามนะครับของ อ่า DNA รีสอร์ท นะก็จะมีวิวนะครับสวยงามมากนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมนะครับสามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียวนะครับนะ เข้ามาแล้วนะครับภายในนี้เป็นโดม โดมขนาดใหญ่เลยนะเพื่อนๆนะ นะครับ ว้าวว้าว ครับเดินไปที่ รอบๆนะครับบริเวณของ DNA รีสอร์ท แล้วนะครับทีนี้เราจะไปดู ห้องพักกันนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโดมนะครับที่บริเวณชั้นสอง ที่เดินเข้าสู่ที่พักนะครับ ภายในบริเวณชั้นสองนะครับ ทางเดินจะเป็นเหมือน <laughs> อ่า เป็น เหมือนอุโมงค์นะครับ เป็นอุโมงค์นะ แต่ว่าจะเป็นนะครับ ทางเดินเข้าสู่ อ่า ที่พักนะครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะดีสี่ตอนนี้ปรับปรุง
อ่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิด เพิ่งเปิดเลยครับ หรือว่าไง หลังจากที่ปิดไป
เปิดเมื่อวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งตุลานะคะ
อ๋อครับผมหนึ่งตุลาคม
ค่ะ
ผมเดินดูข้างบน ไอ ไอ หอคอยขึ้นไปดูได้ยังครับ
หอคอยขึ้นได้ชั้นสีชมพูค่ะ
อ๋อ ได้แค่นั้นใช่ไหมครับ
เห็นว่าก่อสร้างก็ไม่ก็เลยไม่กล้าขึ้น
<laughs> ขึ้นได้ค่ะ
ขึ้นได้ถึงชั้น
ชั้นสีชมพูแต่ระวังหน่อยนะผึ้งเยอะ
สีชมพู อ๋อ มีผึ้งด้วยครับ
ค่ะมีรังผึ้ง
นี่นะครับ ก็จะเป็น อ่า ห้องพักนะครับผม อืม นะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยครับ โอ้โห มีบรรยากาศนะครับ มีเปิดออกมา <laughs> หน้าต่างนะครับ มองออกไปชมวิว ภูเขานะครับ โอ้ สวยงามมากเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับผม <laughs> อือหือ ห้องหนึ่งพัก พักได้กี่คนครับ
อ่าห้องหนึ่งเนี่ยปกติแล้วเราให้พักได้สองท่านผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าถ้ามาเป็นครอบครัวนะคะพ่อแม่ลูก
สองท่านใช่ไหมครับ อ่าพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยได้ใช่ไหมครับอืม
พักได้ค่ะก็ น่าจะได้สี่ท่านอะลูกสองพ่อแม่นะ
อ่าครับผม
ได้ ค่ะ
ปกติ อ่า ห้องนี้คืนเท่าไหร่ครับผม
เอ่อปกติถ้าเป็น weekend นะคะก็อยู่ในที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคืนรวมอาหารเช้านะคะ
ครับ
แล้วถ้าเป็น weekday คือในสัปดาห์
ใช่ครับ
จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมอาหารเช้าค่ะ
อ่า ครับผม ใช่ครับ เบอร์ เบอร์อะไรครับ ติดต่อได้ที่
ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าหก หกสองสี่สี่ นะคะ
พี่อะไรครับ
เอ่อพี่มนชวันค่ะผู้จัดการที่นี่
ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ที่พามาชมมาดู
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะ พี่เขาบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่แปลกนะครับ แล้วก็ไม่เหมือนห้องอื่นเลยนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าความแปลกนะ เมื่อกี้ผมก็ว่าแปลกแล้วนะครับนะ สวยงามมากนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เข้ามานะ จะมีห้องน้ำก่อนเลยนะครับนะ ห้องน้ำก็ โอ้โห น้ำใหญ่นะครับโอโถงนะ
เป็นกระจก
อ๋อ ห้องนี้จะเป็น
ค่ะขึ้นดูข้างบนได้
โอ้ สวยครับ ทีนี้ชั้นล่างก็ยกขึ้นมา
ค่ะนี่เป็นกระจกกระจกก็จะมองเห็นชั้นล่างได้
อืม เข้ามาเห็นล่างทั้งล่างทั้งบนเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะเชิญขึ้นข้างบนดูได้
สวยงามครับ โอ้โห มี อื้อหือ อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นจังเลยนะครับนะ วิวสามารถยืนมองจากในห้องได้เลยนะครับนะ สวยงามครับ ครับก็คือที่พักอ่าห้องห้องนี้นะครับจะพิเศษกว่าห้องอื่นตรง อ่า สองชั้นนะครับห้องนี้จะเดินเข้ามามันจะพบชั้นล่างก่อนนะครับจะจะมาพบชั้นล่างก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ คือเดินเข้ามานะครับจะ เจอชั้นล่างก่อนจะเป็น ห้องด้านนี้นะครับแล้วก็เราขึ้นบันไดมาก็จะเป็นนะครับห้องนอนนะครับที่อยู่ด้านชั้นบนก็จะมีเตียงนะครับเตียงนอนนะ อ่ะสวยงามนะครับนี่คืออ่า เตียงนอนนะครับของห้อง พิเศษที่ว่านะครับจะเป็น พื้นนะครับจะเป็นกระจกสามารถอ่ามองนะครับลงไปชั้นล่างได้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่าสามารถเดินเดินได้นะครับนอนได้นะโอ้ห้องนี้พิเศษจริงๆครับ
สบายครับ
เป็นไงพี่เป้เตียงนุ่มไหมครับ
สบายครับ สบายมากครับ
ก็โอเคนะครับผมเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็พามาดูนะครับมาชมห้องพักนะครับของ
ขึ้น
อ่า DNA โอโซน รีสอร์ทเขาใหญ่นะครับก็ห้องพัก
เดี๋ยวขึ้นไป หอคอยครั้ง
สมราคานะครับสวยงามน่าพักน่านอนน่าอ่าอยู่จริงๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะออกอ่าออกไปจากห้องแล้วนะครับผมก็ขอบคุณ
ไปหอคอยครั้งไหม
ขอบคุณพี่นะครับที่ให้มาดูนะครับรีสอร์ทนะครับเนาะพี่เนาะ DNA
ซุปเปอร์โอโซนรีสอร์ท
Super Ozone เขาใหญ่นะครับก็ อยากมาพักมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวพี่เขาปรับปรุงนะครับทุกห้องก็จะสวยงามน่าดูนะครับ
ไปดัดไฟรอบไปก่อน
<laughs> เดี๋ยวตอนเช้าๆอากาศดีๆ
หรือตอนเย็นๆดูดูอีกทีหนึ่งนะคะเราจะเปิดไฟเปิดสไฟสะพานมีอะไรอย่างนี้นะคะ
เข้าไป ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
อากาศตอนเย็นก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ครับผม
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ได้เดินนะครับดูรอบๆบริเวณแล้วนะครับตอนนี้ก็อยากจะไปพักผ่อนสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ขออนุญาตเพื่อนๆไปพักผ่อนนะครับเดินทางมาเหนื่อยแล้วนะครับ ครับนี่คือวิวบริเวณด้านบนนะครับหอคอยนะดูดาวนะครับของ อ่า DNA The Ozone Resort เขาใหญ่นะครับผม อ่าขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นนะครับอ่าโครงสร้างของ DNA Resort เขาใหญ่นะครับจะเป็น อ่าวงกลมนะครับโดยจะมีโดมใหญ่นะ อ่าเป็นจุดศูนย์กลางนะครับฉากหลังก็จะเป็นนะครับภูเขาล้อมรอบนะครับสวยงามจริงๆนะครับที่ DNA นะครับ The Ozone Resort เขาใหญ่นั่นเองนะครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับป่าและก็หุบเขานะครับ อืม ขอเป็นข้าวต้มละละกันนะครับนะ น่าจะแบบอยู่ท้อง นะครับ อืม เช้านี้ได้ข้าวต้มก็ดีเหมือนกันนะครับนะ เมื่อคืนก็น่าจะหนักไปหน่อยเนาะป๋าเนาะ
อืม
เมื่อคืนหนักหรือเปล่า
ไม่หนักหรอก
แล้วก็จะมีนะครับเนาะ สลัดนะ สลัดผักนะ ก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับกับเรื่องสลัดนะ ผมก็จะ
น่า น่าจะเป็นซอยจุ๊เนาะ
<laughs> ซอยจุ <laughs> อ่าถ้าซอยจุนี่ก็ได้เรื่องนะ
อืมได้ ซอยจุ๊ต้มแซ่บ
<laughs> อืม ต้มแซ่บอย่างนั้นเนาะ
อืม
โอเคครับ ก็คงประมาณนี้แหละ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ก็อ่าเป็นตอนเช้านะครับ แล้วก็มานั่งอ่าชมบรรยากาศอ่าของ DNA นะครับ ซุปเปอร์โอโซน รีสอร์ท นะครับ ก็คงจะมีนะครับ อ่าภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับน่าจะประมาณนี้แหละนะก็จะเป็นนะครับอ่า ห้องพักรูปทรงนะครับแคปซูลนะเป็น อ่า รีสอร์ทนะครับสไตล์ที่พักเป็น ห้องพักรูปวงกลมนะครับนะก็คล้ายๆกับพวกแคปซูลต่างดาวนะครับให้บรรยากาศเหมือนว่าเรานะครับ <laughs> อยู่ ต่างดาวนั่นเองนะห้องพักนะครับจะเป็น รูปวงกลมนะครับเมื่อคืนก็ได้นอนแล้วก็ได้ถ่ายห้องพักให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับเช้านี้เราคงจะทานข้าวนะครับและคงจะ ลากันนะครับไป แค่เพียงนี้นะครับสำหรับ DNA ซุปเปอร์โอโซน รีสอร์ท นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวมาชมนะครับ ก็เริ่มเปิดให้บริการแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกท่านที่อยากจะมานะครับตอนนี้ก็เริ่มนะเปิดให้บริการแล้วนะครับก็กำลังนะครับทำการปรับปรุงให้สวยงามนะครับเหมือนเดิมนะ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับอย่าลืมรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงอขอลาเพื่อนๆทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ